ได้เวลากลับแล้วสินะ Yeah.
Okay.
Okay.
See you next time, Cap.
Okay. Okay, thank you.
แล้วแต่มัน แต่มันจะมาล่ามารอตลอด
การเดินทางไปสนามบินนะครับก็ มีรถ มารับที่โรงแรมนะฮะ แล้วก็เดินทาง มาส่งที่สนามบินประเทศอินโดนีเซียนะครับ ตอนนี้ก็ เข้ามาสู่สนามบินประเทศอินโดนีเซียแล้วนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณภายในสนามบิน ของประเทศอินโดนีเซียนะฮะกรุงจาการ์ตานะครับ เมื่อเราเข้ามาในสนามบินนะครับ ก็จะมีรถมารับไปส่ง ยัง เครื่องบินที่เราจอดอยู่นะฮะ เพื่อที่จะเดินทาง โดยสารกลับกรุงเทพมหานครนะครับ นี่ฮะ ก็มาถึง ยัง บริเวณ หลุมจอด ของเครื่องบินนะฮะ ก็ระยะทางก็ไม่ไกลประมาณ 2-3 กิโลโดยประมาณนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงเครื่องแล้วนะครับ ก็เตรียมตัว ที่จะ โดยสารกลับ แต่ว่าก็จะต้องเช็คเครื่องบินก่อนเดินทางนะครับ ก่อนจะบินนะฮะก็ต้อง pre-flight นะฮะต้องให้ LE หรือว่า License Engineer นะฮะ test ระบบของเครื่องบินทุกระบบนะครับ ก่อนบินก็ต้องมีการเช็คลมยางนะครับ โอเค
เดี๋ยวจะทำการโหลด สินค้าขึ้นนะฮะบริเวณ ตัวลำนะครับ ของเครื่องบิน นี่ฮะ จะว่างเปล่าเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่คือสินค้าที่กำลังจะโหลดขึ้นนะครับ กดลงค้าง อ๋อ ทำการปิดประตูคาโก้แล้วนะครับตอนนี้ เฮ้ย
อันนี้ก็ดูไฟ ไฟนี้มันต้องดับหมด กดต่อ
เพราะว่ายังไม่ได้ใช่ไหม
โอเค
อ๋อโอเคนี่ผ่านแล้วนะ
นี่ complete เสร็จแล้วก็บรรยากาศอยู่
อืม เตรียมตัวออกเดินทางครับปิดประตู โอเค
รอคนครับ
ตอนนี้นะครับเครื่องบินกำลังแท็กซี่ไปยังจุด Take Off นะฮะ การแท็กซี่นะฮะตามภาษา airline นะครับเขา จะพูดกันในลักษณะ ภาษาช่างนะฮะก็คือการขับเคลื่อนเครื่องบิน ไปตามเส้นทางภายในสนามบินนะฮะโดยใช้เครื่องยนต์ของเครื่องบินนะฮะเป็นตัวขับเคลื่อน
ม้วนเลยใช่ไหม
ไปยังจุดไหนก็แล้วแต่ไปยังหลุมจอดหรือว่าไปยังจุด Take Off นะบนเส้นทางในสนามบินเขาเรียกว่าการแท็กซี่เครื่องบิน ไปนะครับผม ตอนนี้ก็เตรียมตัวที่จะ เข้า ยังจุด Take Off นะฮะแล้วก็เมื่ออีกสักครู่หนึ่งก็จะ เข้าสู่กระบวนการในการ Take Off ของเครื่องบิน การ Take Off ของเครื่องบินนะฮะในภาษาช่างก็จะ แปลว่าการนำเครื่องบิน ขึ้นจาก พื้นดินนั่นเองนะก็คือนำเครื่อง บิน บินไปยังจุดหมายปลายทางต่างๆนะฮะตอนนี้ เครื่องบินกำลังวิ่งแล้วนะฮะเตรียมตัว ทำความเร็วนะฮะแล้วก็ เตรียมตัวยกตัวลำขึ้นจาก พื้นดินนะฮะ เนี่ย กำลัง ทำความเร็วเลยนะครับผม โอเคฮะ เครื่องบินได้ยกตัวขึ้นแล้วนะฮะจากพื้นดินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เป็น สนามบิน ที่ประเทศอินโดนีเซียนะฮะกรุงจาการ์ตานะครับ เนี่ยก็ take off เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็ใช้ระยะเวลาในการ take off นะฮะก็ประมาณ 5-10 นาทีนะฮะ ก็สามารถที่จะ ยกตัวลำขึ้นสู่ อากาศได้นะครับ เมื่อเครื่อง Take off มาได้สักระยะนะก็จะทำความสูงสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะไต่ระดับความสูงขึ้นมานะฮะ ที่เรามองออกไปยังหน้าต่างนะฮะนอกหน้าต่างตอนนี้นะครับก็ยังเป็นบริเวณ ของประเทศอินโดนีเซียอยู่นะฮะก็ความสูงน่าจะสูงมากแล้วนะฮะก็มอง ตึกราบ้านช่องพื้นดินนะฮะ ก็ เห็นอยู่ลิบๆเลยนะครับ นี่นะฮะ กว้างมากนะครับกว่าที่จะกลับลำแล้วก็ บินเข้าสู่เส้นทางบินได้นะฮะนี่ฮะก็ไต่ระดับ มาที่ระยะประมาณ 32,000 ฟิตนะครับนี่ฮะเดี๋ยวเรามารับประทานอาหารกันที่ความสูง 32,000 ฟิตนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามากินข้าวกันที่ความสูง 32,000 ฟิตนะครับ เนี่ยตอนนี้อยู่บนเครื่องนะครับ เป็นไงพี่
ใช้ได้อร่อยมากเลย
เออมันคนละเมนูนะเนี่ย
สูงยิ่งอร่อย
แก้มกา
ฮะ
แก้มกามันอร่อย
ยิ่งสูงยิ่งอร่อย ตอนนี้นะครับเครื่องกำลังไต่ระดับ แลนลงที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ ระยะเวลาที่บินมาจากประเทศ อินโดนีเซียนะฮะมาถึง ยังประเทศสิงคโปร์นะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงโดยประมาณนะครับตอนนี้ก็ เข้าสู่กระบวนการไต่ระดับลงสู่พื้นดินที่ประเทศสิงคโปร์นะฮะเพื่อที่จะขนถ่ายสินค้านะฮะจาก ประเทศอินโดนีเซียนะฮะลงที่สิงคโปร์แล้วก็นำสินค้าจาก ประเทศสิงคโปร์ขึ้น มายังตัวเครื่องนะฮะแล้วก็บินกลับยังกรุงเทพมหานครนะครับ นี่นะครับก็ คือฝั่งนี้ผมมาถ่ายมันหน้าต่างมันจะไม่ค่อยชัดนะครับ ขาขึ้นจะนั่งอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ขาลงก็จะนั่งอีกฝั่งหนึ่งก็เราจะเห็น ทะเลนะฮะเห็นไหมทะเลที่ประเทศสิงคโปร์นะครับนี่นะฮะ
กำลังจะแลนแล้วนะครับตอนนี้
เพราะว่า
กำลังจะแตะพื้นแล้ว
ประเทศสิงคโปร์เป็นเกาะเล็กๆนะประเทศหนึ่งนะที่ มีความเจริญมากนะเจริญกว่าประเทศไทยมากมายเลยนะฮะ นี่นะครับกำลังไต่ระดับลง สู่ผืนดินนะตอนนี้นะครับ ลงเรื่อยๆนะฮะไต่ระดับลงทีละนิดทีละนิดนะฮะ ระยะเวลาในการไต่ระดับนะก็ขึ้นอยู่กับ
โอเค
การจราจรทางอากาศนะครับ
แตะพื้นเรียบร้อยนะ
บริเวณ สนามบินนั้นๆนะครับนี่ฮะเหมือนจะ landing แล้วนะครับที่สนามบินสิงคโปร์นะฮะแล้ว ก็จะแท็กซี่เข้าไปยังหลุมจอดเครื่องบินต่อไปเพื่อที่จะ ขนถ่ายสินค้า ขึ้นและลงนะฮะ นะครับ ก็ กัปตันคนนี้นะฮะขับเครื่องบินได้นิ่มมากเลยขอชื่นชมนะครับเพราะว่า ประสบการณ์ชั่วโมงบินท่านนี้แบบ เก่งกล้ามากนะครับ นี่นะครับก็ลงเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็แท็กซี่มายังหลุมจอดที่
โอเค
ประเทศสิงคโปร์นะครับนี่นะฮะถึงแล้วนะครับผมจอดแล้วนะฮะ
จอดเรียบร้อย สนามบินสิงคโปร์นะครับ
ไม่ ที่สิงคโปร์ตู้ไม่เต็มนะครับก็ตีตั๋วนอนได้เลยที่นี่นะครับ
นี่แหละครับเตรียมเลยครับ เตียงนอนวันนี้อาหารบนเครื่องบินนะครับ นี่ครับ นี้ตีตัวนอนครับของไม่เต็มนะ
อ่า
เมื่อนำสินค้าขึ้นยังเครื่องบินเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ทำการ take off ไปยังจุดหมายปลายทางนะฮะก็คือ กรุงเทพมหานครนะครับก็คือที่สิงคโปร์นี่ฮะ ground time ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับเพื่อรอสินค้าแล้วก็ โหลดสินค้าขึ้นยังเครื่องบินนะครับ การ take off นะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีเสียงดังมากนะฮะ มันต้องใช้แรง G ในการสร้างความเร็วนะฮะ เพื่อที่จะยก ตัวลำของเครื่องบินขึ้นนะฮะเนี่ยคือมันจะเกิดเสียงดังแล้วก็ แสบแก้วหูมากฮะต้องใช้แรง G นะฮะนี่ครับนี่ครับโอ้โห take off เรียบร้อยครับตอนนี้ เราใช้เวลาบินจากสิงคโปร์มากรุงเทพมหานครนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมงนะฮะรวม แท็กซี่ที่ สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ก็คือ landing แล้วก็ต้องแท็กซี่เข้ามายังหลุมจอดนะครับ ก็ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆนะฮะนี่ฮะเครื่องกำลัง landing เลยนะครับกำลัง นำเครื่องลงสู่พื้นดินเลยฮะก็ ตอนนี้เครื่องแตะพื้นแล้วนะฮะก็กำลัง ใช้เบรกนะฮะในการหยุด เครื่องบิน ให้มันช้าลงนะฮะนี่ฮะก็ น่าจะ ช้าลงแล้วก็สามารถแท็กซี่เข้ามายังหลุมจอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็ มาถึงกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
มาถึงแล้วนะครับกทมนะครับ ในเวลา 4 ทุ่ม 54นี่คือสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ถึงกรุงเทพโดยสวัสดิภาพนะฮะ